สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้ลูกค้าเอา PCX นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยที่ร้าน WUT-STUNT นะครับจะเป็นตัว A นะครับ ตัว B อย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวแรกกดล็อกหนึ่งครั้ง เวลาใครมาเล่นมาขยับรถนะครับ มันจะเตือนก่อนนะครับ ว่าอย่ามายุ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนมาเล่นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองมันจะร้องยาวไปสิบวิ แล้วมันก็จะดับไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนมาทำมาขยับมันอีก มันก็จะร้องดับร้องดับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคนเลิกยุ่งเลิกมาขยับมันมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัติแล้วก็จะไม่ร้องอีกนะครับ ส่วนปุ่มที่สองเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกก็คือสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติเอาแล้วก็ศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับ ส่วนปุ่มที่สามเป็นการล็อกเสียง ตัวนี้จะไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะมาขยับหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับ PCX ตัวนี้เพราะว่าไม่ได้ต่อระบบไฟเลี้ยวด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องกินไฟนะครับ แล้วก็เวลาคนมาบิดสวิตช์กุญแจหรือมาพังเบ้ากุญแจมันถึงจะดีดเป็นระบบเสียงร้องลั่นเลยนะครับ แล้วก็ตัดระบบไฟทั้งคันนะเพื่อไม่ให้รถสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ปุ่มที่สองนี่ปลดล็อกนะครับ ส่วนปุ่มที่สี่นี่เป็นการสั่งสตาร์ทนะครับ สตาร์ทโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ แต่นี่จะต้องใช้คู่กับรีโมทของมันนะฮะจะเป็นรีโมทตัวนี้นะครับ มันเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่น smart key นะครับ นี่นะครับ ต้องใช้คู่กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ติดเสริมขึ้นมานะครับ ก็สตาร์ทก็กดสองครั้งนะครับหนึ่งสองอ่า อันนี้รถติดแล้วนะครับ เวลาเราจะดับก็กดตัวปลดล็อกนะครับ อ่า แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าล็อกไว้อย่างนี้แล้วมีคนใช้อะไรก็ช่างมาบิดมาพังสวิตช์กุญแจมาพังเบ้าตรงนี้นะครับ แล้วบิดสวิตช์ on เห็นไหมครับ จะร้องทันที อ่า ลองให้ลองสตาร์ทดูครับ ให้ลูกค้าลองสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไงก็ไม่ติด ไม่ติด จนกว่าจะกดปลดล็อกนะครับ อันนี้กดปลดล็อกแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ ถึงเราสตาร์ทที่ตัวรถของตัวรถนะครับ ยังสามารถสั่งดับที่รีโมทได้นะครับ กดตัวที่สองนะครับ ปลดล็อก รถก็ดับนะครับ อ่า ลูกค้าลองสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการชิงรถนะครับ หรือเป็นการพังสวิตช์กุญแจ หรือว่าการอ่า อันนี้คือการชิงรถ สมมติว่าโจรขี่ไปนะครับ แล้วเรากดตัวนี้นะครับ ตัวแรกตามหนึ่งครั้ง ดูรถจะดับนะครับ เห็นไหมครับ ลองสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ จะตัดระบบอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เรียกให้คนช่วยนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับ เราถึงจะมากดตัวปลดล็อกนะครับ รถก็จะกลับมาถึงอ่า manual ปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่กรณีที่มันร้องอยู่เราก็เรียกให้คนช่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการชิงรถชิงอะไรไป เราก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ มันจะตัดระบบไฟทั้งคันนะครับ เพื่อไม่ให้รถสามารถสตาร์ทติดได้แล้วก็ดีดเป็นระบบเสียงทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็น one way ของร้าน WUT-STUNT นะครับ โอเคขอบคุณครับ